มาครับ พามา งานไม้ครับบัดงานไม้ งานพาเลทครับพาเลทเก่าๆครับที่ผมรื้อไว้แล้วก็มาขัดสีสวีวันใหม่เนาะครับเนาะ <laughs> อันนี้ผมทาไปรอบแรกครับลงแลกเกอร์นะครับเด้อ เอากระดาษทรายแล้วใส่ลูกหมูขัดเนาะครับเนาะจะมี เป็น เครื่องมือขัดอยู่เนาะครับเนาะเครื่องมือขัดอยู่ครับเป็นกระดาษทรายหยาบหรือว่าละเอียดเนาะครับขัดเนื้อหยาบๆออกเด้อครับเด้อไม้พาเลทเก่าเนาะนี่ครับจะทาลงไปทีละรอบเด้อครับเด้อผมทาไปรอบนึงก่อนครับทาไปแล้วรอบนึงแล้วก็ตากให้แห้งเนาะครับแล้วก็ลงไปเรื่อยๆครับแลกเกอร์นะครับลงแลกเกอร์นะครับเด้อ แลกเกอร์จะเฮ็ดให้เงาแล้วก็ ป้องกันน้ำได้ด้วยครับฟ้าวครับฟ้าวน้ำฝนนะครับมืดมากแล้วเด้อครับเนี่ย <laughs> ทั้งฝนทั้งลมครับมาแล้วแต่ก็แห้งแล้วครับผสมทินเนอร์นะครับเนาะผสมทินเนอร์ <laughs> นะครับสีสันก็จะประมาณนี้ครับลงแลกเกอร์แล้วเนาะจะโซ่ไล่ใหม่สวยเด้อครับเด้อไม้พาเลทเก่าๆเนาะครับเราทำให้มีคุณค่าได้เนาะครับเนาะ เอาไว้นั่งเล่นนั่งฝอยกันม่วนกุ๊บสนุกเฮฮาฮิวฮิวเหมือนเดิมครับผม <laughs> ครับทำได้ประมาณ 4-5 ชุดแล้วครับ ก็จะทำเป็นโต๊ะ ทานข้าวด้วย1อันครับก็ไม้พอดีเหลืออยู่ครับก็ขัดเงาๆลงแลกเกอร์ สวยๆครับก็จะประมาณนี้ครับจะมีรอยตะปูนะครับมีรอยตะปูนะครับเพราะว่าเป็นไม้ผลิตเนาะครับเนาะเราเลือกออกมาไม้ผลิต มันเป็นไม้ผลิตเนื้ออ่อนเนาะ ก็ต้องประมาณนี้แหละครับผม จะเงาเงานะครับเราลงจะเงาเลยนะครับแลกเกอร์จะเฮ็ดให้เงานะครับเนาะ เงาสวยงามเลยครับเครื่องมือไม่ครบเท่าไหร่ครับถ้าเครื่องมือครบก็น่าจะละเอียดกว่านี้ครับนี่แหละครับทำพอได้ใช้ครับผมเอา วัสดุ ของเหลือใช้นะครับเนาะหาได้เนาะครับเนาะ รอยตะปูก็ไม่เป็นไรครับเราก็ขัดสวยๆใส่แลกเกอร์เข้าไปเงาวับคือเก่าครับผม <laughs> นี่แหละครับก็จะประมาณนี้เนาะครับเนาะ ลงแล้วก็จะเงานะครับเด้อ ถ้าเรามีเครื่องมือครบรอยตะปูเราก็สามารถเก็บละเอียดได้นะครับ เอาไม้หรือว่าขี้เลื่อยเนาะไปแปะแล้วก็ขัดใหม่ลงแลกเกอร์ก็เงาวับแบบนี้เลยครับเสร็จสิ้นแล้วครับผมนี่แหละครับลงผมทาแลกเกอร์ไปประมาณ3รอบนะครับเนาะว่าจะเอาอีกสักรอบอยู่ครับรอดูฝนแดดก่อนครับ <laughs> พูดนะครับมืดมากแล้วครับคุณ ก็จะเงาครับ ทาแล้วก็จะเงานะครับเนาะเบิ่งประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่เขามารับชมกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด love ให้ด้วยครับปูดาครับมืดตึบฟ้าวน้ำฝน <laughs> ช่วงนี้ฤดูฝนก็ดูแลสุขภาพทุกท่านนะครับผมอย่าลืมไปข้างนอกก็พกร่มไปหาฝนนะครับเดี๋ยวเปียกนะครับเด้อขับรถก็ ระมัดระวังนะครับเดี๋ยวฝนถนนลื่น